ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ในเรื่องของการงาน คุณมีเกณฑ์ที่ดีเกี่ยวกับเรื่องการงานที่จะพุ่งไปข้างหน้าได้ การงานของคุณมีความมั่นคงมากขึ้น คุณจะทำงานเกี่ยวกับการพูดการเจรจาและการเดินทาง โดยที่อาจจะต้องพึ่งพาอาศัยคนรอบข้างและประสานงาน ให้มากพอสมควร คุณก็จะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการงานได้ คุณอาจจะต้องระมัดระวังบางเรื่องเกี่ยวกับการงานของคุณ ซึ่งตอนนี้ คุณอาจจะไม่ค่อยมั่นใจหรือไม่มีความแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องของงาน แต่ขอให้คุณตั้งหน้าตั้งตาอดทนและทำต่อไป เชื่อได้ว่าการงานของคุณก็จะผ่านพ้นไปได้ จากความสามารถในความคิดของคุณในการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ หรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงาน คุณก็จะแก้ไขปัญหาของคุณไปได้อย่างแน่นอนในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ แม้กระทั่งคุณอาจจะหาเป้าหมายในเรื่องของการทำงานใหม่ๆ ซึ่งคุณก็อาจจะเจอเรื่องไม่ดีมาก่อน แต่ความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ มันจะทำให้คุณพบเจอการงานที่เหมาะกับตัวคุณ และมันจะทำให้คุณมีความสุขกับการงานมากไปกว่าเดิม ในเรื่องของการเงินของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ ชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้การเงินของคุณก็ยังผ่านพ้นไปได้ด้วยดี มีโอกาสได้โชคได้ลาภ จากการเดินทางและการเจรจา รวมถึงการพบปะการสื่อสารเกี่ยวกับคู่ค้าของคุณ ในเดือนนี้แม้คุณจะมีรายจ่าย แต่คุณก็ยังสามารถเอาตัวรอดไปได้ อยากให้คุณเน้นในเรื่องของการเจรจาให้มาก ซึ่งการเจรจาของคุณจะทำให้คุณได้โชคได้ลาภเกี่ยวกับเรื่องการเงิน คุณจะมีโอกาสใหม่ๆเกี่ยวเรื่องการเงินก็จากการเจรจาของคุณภายในเดือนพฤศจิกายนนี้สำหรับชาวราศีสิงห์ แต่สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ คุณอย่าให้ใครหยิบยืมเงิน หรือไปค้ำประกันใคร เพราะอาจจะเกิดเรื่องที่เกี่ยวกับการที่คุณให้ยืม หรือเป็นการค้ำประกัน คุณอาจจะมีคดีความเกี่ยวกับเรื่องการค้ำประกัน ก็อาจเป็นไปได้ ต้องให้คุณระมัดระวังเอาไว้ภายในเดือนนี้ สำหรับในเรื่องของความรักของชาวราศีสิงห์ในเดือนพฤศจิกายน สิ่งที่ต้องระมัดระวังของคุณก็คือ ความผิดศีลธรรมเกี่ยวกับเรื่องความรักของคนที่มีคู่อยู่แล้ว ชาวราศีสิงห์คนที่มีคู่ หากคุณไม่ยับยั้งชั่งใจ คุณมีโอกาสที่คุณจะทำผิดศีลธรรมเกี่ยวกับเรื่องความรักของคุณในช่วงนี้ได้ เพราะคุณค่อนข้างจะมีเสน่ห์หรือไปใส่สัมพันธ์กับคนอื่นในช่วงเดือนนี้มากพอสมควร หากคุณแม้กระทั่งคิดในช่วงนี้คุณก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับแฟนคุณที่อาจจะจับได้ ฉะนั้นขอให้คุณยับยั้งชั่งใจก็จะไม่เกิดปัญหาเหล่านี้ ในช่วงหลังกลางเดือนชาวราศีสิงห์ค่อนข้างจะมีเสน่ห์โดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยทีเดียว อาจจะมีคนมาแอบชอบแอบปลื้มคุณ หรือทำงานร่วมกับคุณ โดยที่คุณอาจจะหลงไหลเขาโดยที่คุณไม่รู้ตัว ซึ่งจะก่อให้เกิดปัญหากับคู่ของคุณ ในเดือนนี้ก็เป็นไปได้ ฉะนั้นอยากให้คุณระมัดระวังในเรื่องนี้เอาไว้บ้าง